ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎก ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญา ปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ในวันก่อนอาตมาก็ได้นำเรื่องของพระโพธิสัตว์ ซึ่ง พระองค์จะได้ทรง อภิเษกสมรส กับ นา ธิดา พระนางใดพระนางหนึ่งนะซึ่งพระเจ้าสุทโธทนะ มีพระประสงค์อยากจะยกเศวตฉัตรให้กับ พระโพธิสัตว์ให้ครองราชสมบัติ แทนพระองค์เองจึงส่งสารไปยัง เมืองต่างๆซึ่งเป็น กษัตริย์เจ้าศากยะทั้งหลายเนี่ยทีนี้ กษัตริย์เหล่านั้นต่างก็คิดกันว่าดำริกันว่าพระโพธิสัตว์เนี่ย สมบูรณ์ด้วย พระรูปน่าทัศนาเท่านั้นแต่ไม่ทรงรู้ศิลปะอะไรอะไรเลยเนี่ย ก็คิดว่าจะทรงเลี้ยงดูพระวรชายาได้หรือ ก็คิดว่าจะไม่ยอมยกลูกสาวให้นะญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ ทีนี้ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ฟังต่อได้เลย พระราชาทรงสดับข่าวนั้นแล้วได้เสด็จไปยังสำนักของพระราชโอรส ได้ตรัสบอกเหตุนั้นพระโพธิสัตว์กราบทูลว่า ข้าแต่พระบิดา หม่อมฉันควรจะแสดงศิลปะอะไร พระราชาตรัสว่าลูก ควรยก สหัสสะ สหัสถามะธนูโอ้โยม ท่านบอกว่าวงเล็บ ธนูที่หนักต้องใช้แรงคนหนึ่งพัน โอ้โหโยมเป็นธนูใหญ่มากนะ สงสัยจะเอาไว้ยิง ประตูเมือง ประตูหรือว่ากำแพงใหญ่ๆโยม คงจะเป็น ลูกธนูใหญ่โยมนะแล้วก็คันธนูก็คงจะใหญ่มากใช้คนยกหนึ่งพันคนโยม เนี่ยพระองค์พระบริษัทพระองค์เดียวนะจะต้องยก ธนูซึ่งต้องใช้คนถึง หนึ่งพัน คนนี่ยกจึงจะขึ้นนะแต่พระองค์ต้องใช้ตัวพระองค์พระองค์เดียวโยม ทีนี้ พระโพธิสัตว์ก็ทรงตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นขอพระองค์จงทรงให้นำมา พระราชารับสั่งให้นำธนูมาให้พระราชโอรส ธนูนั้นใช้คนหนึ่งพันคนยกขึ้น ใช้คนหนึ่งพันคนยกลง พระมหาบุรุษให้นำธนูมาแล้วประทับ นั่งบนบัลลังก์ ทรงเกี่ยวสายไว้ที่ พระ ปาทังคุตถะวงเล็บนิ้วโป้งพระบาทโยมโยมนะเอานิ้วโป้งพระบาทเนี่ยเกี่ยวสายแล้วดึงมา ทรงเอาพระ ปาทังคุตถะ นิ้วโป้งพระบาท นั่นเองนำธนูมาแล้วและคล้ายใช้ นิ้วนิ้วโป้งพระบาทคีบธนูขึ้นมาเลย จับคันธนูด้วยพระหัตถ์ซ้าย ทรงเหนี่ยวสายมาด้วยพระหัตถ์ขวา ทั่วพระนคร ถึงอาการตกตะลึง อัศจรรย์ใจในพระกำลังของพระโพธิสัตว์ที่ยก ธนูหนึ่งพันคนเนี่ย ยกขึ้นนะโยม และเมื่อมีใครถามว่าเสียงอะไรเจ้าสักยะทั้งหลายก็ตอบกันว่าฟ้าฝนคำราม ทีนั้นคนอีกพวกหนึ่งก็ตอบว่าพวกท่านไม่รู้หรือไม่ใช่ฟ้าฝนคำรามหรอก นั่นเป็นเสียงปล่อยสายธนูของพระราชกุมาร เผ่าอังคีรสะ ผู้ทรงยกธนูที่ต้องใช้แรงคนถึงหนึ่งพันคนแล้วทรงขึ้นสาย เจ้าสักยะทั้งหลายต่างก็มีพระทัยชื่นชมด้วยการแสดงศิลปะเพียงเท่านั้น เพียงแค่แสดงศิลปะครั้งแรกเจ้าสักยะทั้งหลายก็ชื่นชมใน เรียกว่าฝีมือ นะฝีพระหัตถ์ ของพระโพธิสัตว์พระมหาบุรุษกราบทูลพระราชบิดาว่าหม่อมฉันควรจะทำอะไรอย่างอื่นอีกไหม พระราชาตรัสตอบว่าลูกควรเอาลูกศรยิงแผ่นเหล็กหนาประมาณแปดนิ้วให้ทะลุ เอาธนู อันเดิมนั่นแหละโยม โอ้โหแปดนิ้วก็ประมาณคืบหนึ่งโยมนะ เหล็กหนาประมาณคืบหนึ่ง ใช้ธนูยิงทะลุโยม สมัยก่อนเขาก็มีวิชา ในการยิงธนู ปัจจุบันนี้คงจะหมดสิทธิ์โยมที่จะยิง เหล็กหนาแปดนิ้วเนี่ยได้ลูกธนูนะ พระมหาบุรุษยิงทะลุแผ่นเหล็กนั้นแล้วกราบทูลว่าหม่อมฉันควรจะทำอะไรอย่างอื่นอีกไหม พระราชาตรัสตอบว่าลูกควรยิงแผ่นกระดานไม้ประดู่ หนาสี่นิ้วให้ทะลุ พระมหาบุรุษยิงทะลุแผ่นกระดานนั้นแล้วก็กราบทูลว่าหม่อมฉันควรควรทำอะไรอย่างอื่นอีก พระราชาตรัสตอบว่าลูกควรยิงแผ่นกระดานไม้มะเดื่อหนาหนึ่งคืบให้ทะลุ พระมหาบุรุษยิงแผ่นกระดานไม้มะเดื่อนั้นแล้ว กราบทูลว่าหม่อมฉันควรจะกระทำอย่างอื่นอีกไหม พระราชาตรัสตอบว่าลูกควรยิงแผ่นกระดาน ที่ผูกติดไว้ที่เครื่องยนต์ร้อยแผ่นให้ทะลุ อือโยมนะ คล้ายๆกับแป้นหมุนโยม แป้นหมุนเนี่ยเวลาแป้นมันหมุนมาตรงหน้าก็ยิง ร้อยแผ่นร้อยแป้นโยมทะลุร้อยแป้นเนี่ยนะ หรือบางที อาจจะแป้นร้อยแป้นเนี่ย เวลาหมุนมาในวิถีเดียวกันก็ยิงทะลุทีเดียวร้อยแป้นเลยโยม พระมหาบุรุษ ยิงทะลุแผ่นกระดานร้อยแผ่นนั้นแล้วกราบทูลว่าหม่อมฉันควรจะกระทำอะไรอย่างอื่นอีกไหม พระราชาตรัสตอบว่าลูกควรยิงหนังกระบือแห้งหนาหกสิบชั้นให้ทะลุอือหืออันนี้หนักสุดๆเลยโยม หนังควายแห้งหกสิบแผ่นหกสิบชั้นนะ พระมหาบุรุษ พระมหาบุรุษยิงทะลุหนังกระบือแห้งแม้นั้นแล้วกราบทูลว่าหม่อมฉันควรทำอะไรอย่างอื่นอีก ลำดับนั้นเจ้าสักยะทั้งหลายก็บอกว่าให้ยิงเกวียนบรรทุกทรายเป็นต้น พระมหาบุรุษ ยิงทะลุ ทั้งเกวียนบรรทุกทรายทั้งเกวียนบรรทุกฟางแล้วยิงลูกศรลงไปในน้ำลึกประมาณหนึ่งอสุภะ โยมอสุภะหนึ่งนี่ก็คงจะไกลมากนะ และยิงขึ้นไปบนบกไกลประมาณแปดอุสภะ ทีนั้นเจ้าสักยะทั้งหลายก็กราบทูลพระมหาสัตว์ว่าบัดนี้พระองค์ควรยิงขนทรายให้ทะลุโดยมีมะเขือ เป็นเครื่องหมาย พระมหาสัตว์ตรัสว่าถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายจงให้ผูกขนทรายขนทรายก็คือขนเล็กๆนะของ สัตว์ชนิดหนึ่งโยม เจ้าสักยะทั้งหลายก็สั่งว่าพ่อทั้งหลายพวกพ่อจงมาช่วยกันผูก ขนทรายคือพวกหนึ่งจงผูกไว้ ในระยะทาง ระหว่างเสียงกึกก้องคือพวกหนึ่ง จงเดินทางล่วงหน้าไปผูกไว้ในระยะ ทางคาวุธหนึ่งคาวุธหนึ่งนี้ร้อยเส้นนะ พวกหนึ่งจงเดินทางล่วงหน้าไปผูกไว้ระยะทางกึ่งโยชน์ พวกหนึ่ง จงเดินทางล่วงหน้าไปผูกไว้ในระยะทาง หนึ่งโยชน์ โยม สามระยะนะโยมนะ ระยะแรกคือหนึ่งคาวุธ ระยะที่สองไกลออกไปหน่อยกึ่งโยชน์กึ่งโยชน์ก็คือแปดกิโล แล้วก็ไกลที่สุดก็คือหนึ่งโยชน์สิบหกกิโลโยม พระมหาสัตว์ให้ผูกขนทรายในระยะทางไกลประมาณหนึ่งโยชน์โดยมีมะเขือเป็นเครื่องหมาย แล้วยิงลูกศรไปในทิศทั้งหลาย ซึ่งหนาแน่นด้วยแผ่นเมฆ ในยามราตรีที่มืดสนิทโยมยิงไปในกลางคืนด้วยนะ ลูกศรวิ่ง ไปผ่าขนทรายในระยะทางไกลประมาณหนึ่งโยชน์แล้วตกลง แทงทะลุแผ่นดินไปและไม่ใช่ว่ามีแต่ยิงลูกศรเพียงเท่านี้อย่างเดียวเท่านั้น ก็ในวันนั้นพระมหาสัตว์ทรงแสดงศิลปะที่มีอยู่ในโลกครบทุกชนิด เจ้าสักยะทั้งหลายตกแต่งพระธิดาของตนของตนส่งไปถวาย นางระบำได้มีจำนวนถึง แปดหมื่น ขออภัย นางระบำได้มีจำนวนถึง สี่หมื่น นาง พระมหาบุรุษ ประทับอยู่ในปราสาททั้งสามหลัง ดุจดังเทพบุตร โยมข้อความตรงนี้ท่านพรรณนา ก่อนที่พระองค์จะได้ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางพิมพายโสธรานะก็มีการแสดงศิลปะ เพื่อให้เจ้าสักยะทั้งหลายได้ทอดพระเนตรว่าพระองค์เนี่ยไม่ใช่ว่า รูปร่างสวยแต่พระวรกายแม้ฝีมือความรู้ในการที่จะปกครอง ประชาชนนะ หรือว่า ปกครองราชสมบัติเนี่ยฝีมือก็มีอยู่ ซึ่งเจ้าสักยะทั้งหลายก็ได้ชื่นชมสมนัตยินดีในการแสดงศิลปะของพระโพธิสัตว์ ที่จริงข้อความตรงนี้ในตรงอื่นพระโพธิสัตว์ พระองค์ได้ทรงตรัสกับพระราชบิดาว่า ในชาตินี้หม่อมฉันไม่มีกิจ ที่จะต้องเรียนศิลปะ นะจะมีพระดำรัสของพระโพธิสัตว์ พระดำรัสนี้อยู่ว่า ในชาตินี้หม่อมฉันไม่มีกิจ ที่จะต้องร่ำเรียนศิลปะโยมซึ่ง ก็ตรงกับ ข้อความตรงที่ว่าเจ้าสักยะทั้งหลายเนี่ย เขารู้กันว่า พระโพธิสัตว์คือเจ้าชายสิทธัตถะในปัจจุบันชาตินี้ ไม่ได้ไปศึกษา เล่าเรียนศิลปะวิทยาอะไรอะไรที่ไหนเลยเนี่ยเมื่อไม่มีความรู้ จะสามารถ ปกครองราชสมบัติหรือว่าดูแล พระวรชายาได้หรือเขาก็ดำริอย่างนี้ที่จริงในชาตินี้เนี่ย พระโพธิสัตว์ไม่ได้ไปเล่าเรียนที่ไหนนะโยมนะ เป็น ศิลปะเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นเพราะบารมีของพระองค์ได้สั่งสมมา อย่าง เต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้วในชาตินี้พระองค์จึงไม่จำเป็นที่จะต้องไปศึกษาที่ไหน และอาจจะเคยศึกษา พุทธประวัติมา จาก หนังสือเล่มอื่นๆว่าในชาตินี้ พระโพธิสัตว์เนี่ย ได้ไปศึกษาศิลปวิทยาในสำนักของครูศิวามิตรเมืองตักกศิลาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะโยมนะ ว่าอาจารย์ ศิวามิตรเนี่ยเป็นอาจารย์ของพระโพธิสัตว์ในชาตินี้ ที่จริงเมื่อมาดูในพระไตรปิฎกจะเป็นพระบาลีก็ดีหรือในอรรถกถาก็ดีเนี่ย อาตมาก็ได้พูดคุยกับครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระซึ่งท่านทรงความรู้ ก็ได้ มีความเห็น พ้องต้องกันว่า ไม่ไม่เจอที่ไหนว่าพระโพธิสัตว์ในชาตินี้ได้ไปศึกษา ศิลปวิทยาในสำนักของครูศิวามิตร นะไม่เจอเลยโยม แต่ที่จริงท่านจะบอกว่าพระองค์เนี่ยในชาตินี้ไม่มีกิจ ที่ต้องร่ำเรียนศิลปวิทยา เป็นความรู้ที่ได้มา ตั้งแต่ กำเนิดเกิดมาเลยโยมเป็นความรู้ที่พระองค์ทรงสั่งสมมาครบบริบูรณ์แล้ว แล้วก็ในอีกที่หนึ่ง ที่พระองค์ทรงตรัสว่าในชาตินี้ พระองค์จะ ไม่ยกมือไหว้ใครนะโยมนะในชาติสุดท้ายที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์จะไม่ประคองอัญชลีไหว้ใคร ถ้าท่านประคองอัญชลีไหว้ใครๆเนี่ยบุคคลนั้นก็จะ ศีรษะแตกออกเป็นเจ็ดเสียงเพราะว่าชาตินี้ เป็นชาติสุดท้ายที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย ทีนี้ถ้าเราโยงไปว่าถ้าพระองค์ ไปเรียนศิลปะวิทยาณ สำนักของครูศิวามิตรเนี่ย ก็อาจจะไปยกมือไหว้อาจารย์ตัวเองนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์ตัวเองก็อาจจะ ศีรษะแตกออกเป็นเจ็ดเสียงเพราะว่า บารมีของอาจารย์น่ะเทียบบารมีของพระโพธิสัตว์ไม่ได้เลยในปัจจุบันชาตินี้ ดังนั้นการที่มีข้อความว่าในชาตินี้ พระโพธิสัตว์ไม่ได้ไปศึกษาเล่าเรียนศิลปะวิทยาที่ไหนจึงเป็นข้อความที่ น่าเชื่อถือมากกว่า มากกว่าที่บอกว่าไปเรียนกับสำนักของครูศิวามิตร อันนี้ก็เป็นความรู้ที่อาตมานำมาเสริม ให้ญาติโยมได้เข้าใจในพุทธประวัติที่แท้จริงในตอนนี้นะ ส่วนเรื่องจริงๆที่อาตมาต้องการให้ญาติโยมได้รู้แล้วก็น้อมมาปฏิบัติ จริงๆคือเนกขัมมานิสังสะโยมอานิสงส์ของการ ไม่ติดในกามที่พระโพธิสัตว์พระองค์ทรงมีกามคุณห้า มากมายแต่พระองค์ก็ไม่ทรงอาลัยใยดี ทรงสละกามสมบัติกามคุณเหล่านี้ทิ้งประพฤติเป็นเนกขัมมะ คือไม่ติดในกามเป็นอนาคาริกเป็นผู้ไม่มีเรือน เป็นผู้ที่ประพฤติเบาเป็นผู้ที่อิสระ ไม่ต้องรับผิดชอบไม่ต้องบริหาร ดุจเรือลำเดียวที่ ลอยไปท่ามกลางแม่น้ำย่อมอิสระไม่ต้องพะว้าพะวงในสิ่งใดๆ ดังนั้นบุคคลที่ประพฤติ ในเนกขัมมะคือไม่ติดในกามแล้วเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ประพฤติเบานะอาตมาอยากให้ญาติโยมได้ดู ตัวอย่างของพระโพธิสัตว์ตรงจุดนี้ ทีนี้ข้อความ เป็นอย่างไรญาติโยมก็มาฟังกันต่อนะ ว่าด้วย ในปราสาทไม่มีผู้ชายเลย บทว่านิปปุริเสหิ ตุริเยหิความว่าดนตรีที่ปราศจากบุรุษ โยมเป็นวงดนตรีที่ไม่มีผู้ชายว่างั้นเถอะ และในปราสาทนี้ไม่ใช่ว่าการดนตรีเท่านั้นที่ไม่มีบุรุษเล่นก็หาไม่ได้ แม้ว่าสถานที่ทุกแห่ง ก็ไม่มีบุรุษ ประจำด้วยเหมือนกัน แม้คนเฝ้าประตูก็เป็นสตรีอีกเช่นกันโอ้โหโยม สตรีทั้งนั้นเลยนะ พวกที่ทำงานในคราว ถวายการสงสนานเป็นต้นก็เป็นสตรีด้วยเหมือนกันนะตอนสงสนานคือว่าตอน อาบน้ำสงพระวรกายโยมก็เป็นสตรีช่วยอาบน้ำให้ว่างั้นเถอะ เล่ากันว่าพระราชาทรงดำริว่าความรังเกียจจะเกิดขึ้นแก่ลูกชายของเรา ผู้เสวยสุขสมบัติจาก อิสริยยศเห็นปานนั้นอยู่เพราะได้เห็นบุรุษ ขอความรังเกียจนั้นอย่าได้มีแก่ลูกของเราเลยดังนี้จึงทรงแต่งตั้งสตรีไว้ในทุกหน้าที่ อือหือโยมเนาะ พระโพธิสัตว์มิได้เสด็จลงชั้นล่างเลย บทว่าณเหตุถา ปาสาทางโอโรหามีความว่าเราตถาคตมิได้ลงจากปราสาทไปข้างล่างเลย เพราะเหตุนั้นบุรุษสักคนหนึ่งแม้กระทั่งเด็ก ไว้ผมจุก ก็ไม่ได้เห็นเราตถาคตเลยตลอดสี่เดือน หมายถึงสี่เดือนฤดูฝนนะโยมนะ หรืออาจจะทุกฤดูก็ได้นะโยมนะ ตลอดสี่เดือนในในปราสาทแต่ละหลังโยมเพราะว่าฤดูหนึ่งก็จะมีสี่เดือนสามฤดูนะ ในฤดูนั้นๆปราสาทหลังนั้นๆเนี่ยพระองค์ก็จะเสวยความสุขอยู่ในปราสาทนั้นๆตลอดสี่เดือน ไม่ได้ลงมาข้างล่างเลยว่างั้นเถอะ บทว่ายถาคือโดยนิยามใด อืม อันนี้ท่านก็ขยายเรื่องของอาหารนะ กรรมกรที่ได้รับการเลี้ยงดูด้วยค่าอาหารประจำวันและคนที่อาศัยอยู่กินตลอดไปก็หมายถึงคนภายในโยม ในบทว่ากนาชะกังได้แก่ข้าว ข้าวปนปลายข้าวอันนี้หมายถึงตระกูลอื่น บ้านหลังอื่นๆที่เขาให้ปลายข้าวแก่คนรับใช้กรรมกรนะ มีน้ำผักดองเป็นที่สอง แต่ว่าในปราสาทของพระองค์ให้ทาสกรรมกรบริโภคข้าวสาลีกับเนื้อ ท่านบอกว่าเอวรูปายะอิทธิยาได้แก่ผู้ประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์ มีกำเนิดอย่างนี้ อันนี้ก็ข้อความก็ ง่ายแล้วว่าพระองค์ทรง มีบุญมากถึงขนาดนี้แต่ก็ไม่ได้ทรงดูถูกดูหมิ่น ข้าทาสบริบริพารทั้งหลายโยม อันนี้ข้อความก็ง่ายแล้วอาตมาคงจะไม่ต้องอ่านนะต่อมานะ เหตุผลที่ตรัสสุขสมบัติของพระองค์ทำไมพระองค์จึงทรงตรัสสุขสมบัติ ให้แก่ภิกษุทั้งหลายได้ฟังในสมัยที่พระองค์ทรงเป็นพระโพธิสัตว์ พระตถาคต ตรัสเล่าถึงสิริสมบัติของพระองค์ด้วยฐานะเพียงเท่านี้ ดังพรรณนามานี้และเมื่อตรัสว่าขออภัยและเมื่อตรัสเล่า ก็หาได้ตรัสเล่าเพื่อความลำพองพระทัยไม่ ไม่ใช่ว่าพระองค์ทรงตรัสถึงอดีตที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เพื่อให้เกิดความลำพองพระทัยและข่มคนอื่นว่าสู้ตัวเองไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ตรัสเล่าเพื่อทรงแสดงถึงลักษณะของความไม่ประมาทนั่นเองว่า เราตถาคตสถิตอยู่ในสมบัติแม้เห็นปานนี้ก็ยังไม่ประมาทเลยเห็นไหม ขนาดพระองค์ทรงหมกมุ่นอยู่กับ กามคุณมากมายขนาดนั้นแต่พระองค์ก็ไม่ได้ทรงลืมตัว ไม่ได้ทรงลืมตัวไม่ประมาทเลยนะ ถ้าเป็นพวกเรานี่อาจจะ มัวเมาลุ่มหลง จมปลักอยู่กับ หล่มของกามคุณเหล่านั้นจนถอนตัวไม่ขึ้นแน่ๆเลยโยมนะ แต่นี้พระองค์ทรงมีพระปัญญามองเห็นโทษของกามคุณอย่างแท้จริงจึงสลัดทิ้งได้ ด้วยเหตุนั้นแลพระองค์จึงทรงตรัสว่า อัสสุตตวาโขปุตุชโนเป็นต้น ที่ว่าปุถุชนเนี่ยมีความแก่เป็นธรรมดาเนี่ยก็ยังไปรังเกียจระอาคนที่แก่อะไรเป็นต้นนะ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าปรังได้แก่บุคคลอื่นบทว่าชินนังได้แก่ทรุดโทรมเพราะชรา บทว่า อัต ติยติได้แก่เป็นผู้เอื่อมระอาอันนี้ก็อธิบายไปแล้วนะไม่มีปัญหาอะไร ต่อมาขยายคำว่า ความเมาสามอย่าง ความเมาเพราะมานะที่อาศัยความเป็นหนุ่มเกิดขึ้นชื่อว่า โยภะพนะมะทะ บทว่าสัพพโสปะ หียิ ความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงความเมาที่ละได้แล้ว โดยอาการทั้งปวงให้เป็นเหมือนว่าละ ได้แล้วด้วยมรรค แต่นักศึกษาพึงทราบว่าความเมานี้ไม่ใช่ละได้ด้วยมรรค คือในสมัยที่พระองค์ทรงละตอนเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ที่ปราสาทสามหลังนะ ไม่ใช่ว่ามรรค มรรคจิต เกิดขึ้นแล้วนะพระองค์ยังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคล ในสมัยที่ทรงอยู่ในปราสาทสามหลังไม่ใช่ละด้วยมรรค พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าละได้ด้วยการพิจารณา วงเล็บวิปัสสนาอ๋อ ที่ว่าละความยินดีละความเมา ในความเป็นหนุ่มในความไม่มีโรคแล้วก็ความเมาในชีวิต ไม่ใช่ละด้วยมรรคแต่ว่าละด้วยการพิจารณาคือวิปัสสนา เพราะว่าเทวดาทั้งหลายแสดงบุคคลผู้ ประสบกับชราแก่พระโพธิสัตว์ อันนี้เรียกว่าเทวทูตที่เนรมิต มาเป็นคนแก่คนเจ็บคนตายให้พระองค์ทรงเห็นนะ ตั้งแต่นั้นมาจนกระทั่งได้เป็นพระอรหันต์ชื่อว่าความเมาในความเป็นหนุ่ม ไม่เกิดขึ้นแก่พระมหาสัตว์เลยในระหว่าง ตั้งแต่วันที่ได้เห็น คนแก่คนเจ็บคนตาย ตั้งแต่นั้นมาโยมมาถึงวันที่ตรัสรู้หรือแม้จนกระทั่งวันที่พระองค์ทรงดับขันธปรินิพพานนะ เรียกว่าความเมาในความเป็นหนุ่มเป็นต้นก็ไม่มี แม้ในสองบทที่เหลือก็มีในนี้แหละสองบทก็คือว่าความเมาในความไม่มีโรคแล้วก็ความเมาในชีวิต ก็ไม่มี อันนี้ข้อความต่อมาว่า สัพเพมะเทอภิ อภิโพสมิ ความว่าเราตถาคตครอบงำคือก้าวล่วงความเมาทั้งหมด ก้าวล่วงความเมาหมดทั้งสามอย่างคือไม่มีความเมาในความเป็นหนุ่มในความไม่มีโรคแล้วก็ ในชีวิตเลย บทว่าเนกขัมเม ทัตถุเขมตังความว่าเห็นภาวะที่เกษมในพระนิพพาน ความหมายก็คือว่าเห็นเนกขัมมะโดยความเป็นสภาวะที่เกษม เนกขัมมะก็คือการไม่ติดในกามนั่นเองโยมนะ ในบทว่าตัสสะเมอหุอุตสาโหความว่าเมื่อเรานั้นเห็นพระนิพพานกล่าวคือเนกขัมมะนั้นอย่างแจ่มแจ้ง จึงได้มีความอุตสาหะหมายความว่าได้มีความพยายามพยายามที่จะ ออกจาก กามเหล่านั้น ความว่าบัดนี้เราตถาคตไม่ควรที่จะเสพกามทั้งสองอย่าง หมายถึงตอนที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้วนะความว่าเราตถาคต จักไม่หวนกลับคือจักไม่ถอยกลับจากบรรพชาคือไม่มีสิทธิ์ที่จะ สิกขาลาเพศไปปกครองราชสมบัติอีกต่อไป และจากสัพพัญญุตญาณคือว่าสัพพัญญุตญาณจะเสื่อมเหมือนพระบางรูปที่ เป็นนักเทศน์นักปฏิบัติ แต่พอ ธรรมะเสื่อมปัญญาเสื่อมก็สิกขาลาเพศออกไปเป็นคฤหัสถ์ แต่พระองค์จะไม่ทรงเป็นอย่างนั้นแน่นอน ไม่ถอยกลับจาก เพศบรรพชิตนี่ก็ไม่ถอยกลับจากพระสัพพัญญุตญาณ บทว่าพรหมะ จริยปรายโนความว่าเราตถาคตกลายเป็นผู้มีมรรคพรหมจรรย์ เป็นที่ไปในเบื้องหน้าแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถึงความเพียร ที่เป็นเหตุให้พระองค์ได้บรรลุณบัลลังก์ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ด้วยคาถาเหล่านี้ ดังว่ามานี้ จบโยมอรรถกถาสุขุมารสูตรที่เก้า อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะที่อาตมาได้หยิบยกมา ให้ญาติโยมได้เห็น ภาพในอดีตสมัยที่พระองค์ทรงเป็นพระโพธิสัตว์อภิเษก สมรส แล้วก็ทรงสละทิ้งราชสมบัติเหล่านั้นออกผนวดตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พระองค์ไม่ทรง ยินดีในกามไม่อะไรในกามประพฤติ เป็นผู้ที่ไม่มีเรือนเรียกว่าเนกขัมมะ อานิสงส์ของการไม่ติดในกามเนี่ยญาติโยมฟังแล้วก็นำไปพิจารณานะว่าเราควรจะประพฤติตนอย่างไรไม่ให้หมกมุ่นมัวเมาในกามคุณทั้งหลาย ที่กำลังไหลบ่ามาท่วมทับ ใน วิถีชีวิตของเหล่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่านี้เราจะดีดตัวอย่างไรออกมาจาก วงล้อมของกามให้ได้โยมก็ เอาเอาพระองค์ เป็นตัวอย่างกันแล้วกันเอาละวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยาย วันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร